สวัสดีครับอยู่กับช่องโปรแรมเก่าครับ อ่าหลายคนมาทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับเนาะเรื่องกับมะละกอครับ อ่ามะละกอหรือบักฮุงฮอลแลนด์นะครับเนาะ พื้นที่ที่ไม่ควรปลูกนะครับเนาะก็คือพื้นที่ที่เป็นโรคนะครับเนาะ เป็นโรคไวรัสด่างวงแหวนนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นอ่า โรคใบจุดใบด่างนี่ปลูกได้นะครับเนาะนี่ครับ อันนี้คือใบจุดใบด่างครับเนาะปลูกได้ครับ แต่อยู่นี่มันบ่มีโรคอ่าไวรัสนะครับเนาะบ่มีภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่าภาพขวามือนะครับเนาะ อันนี้คือไวรัสด่างวงแหวนครับเนาะ ส่วนรูปซ้ายมือครับเป็นอ่าโรคใบจุดใบด่างครับเนาะ ถ้าพบเห็นนะครับเนาะภาพที่อยู่ขวามือ อ่าระยะประมาณสามกิโลนะครับเนาะบริเวณที่เราจะปลูกมะละกอเนี่ยห้ามปลูกเลยครับ ถ้าเราปลูกมะละกอไปนะครับเนาะ โรคครับมันจะมาจากแมลงต่างๆนะครับเนาะมันจะจับต้นที่เป็นโรคแล้วก็มาจับต้นที่อ่าที่เราปลูกนะครับเนาะ มันจะทำให้มะละกอเราเป็นโรคนะครับเนาะครับเนาะเสี่ยงครับ ถ้าใครเจออ่า โรคไวรัสด่างวงแหวนนะครับเนาะ บ่ควรปลูกครับ เพราะว่ามันจะเป็นโรคไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับอันนี้จะย้อนแสงกับพระอาทิตย์เนี่ยครับ พาชมมะละกอครับเนาะอายุสวนมันบ่เป็นโรคนะครับเนาะก็เลยบ่มีอ่า รูปให้เบิ่งแต่ผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็เก็บหลายรอบแล้วครับ นู่นครับผมจะบ่เดินไปนะครับเนาะ จะออกไปอ่าทางเป็นแปลนดีกว่านะครับเนาะ ไวรัสด่างวงแหวนนะครับเนาะถ้ายังเราไปปลูกนะครับเนาะถ้า ถ้าพื้นที่ไหนมีไวรัสด่างวงแหวนครับอย่าไปปลูกครับ รูปที่ขวามือนะครับเนาะห้ามปลูกครับแต่รูปซ้ายมือเนี่ยครับจะเป็นราน้ำค้างนะครับเนาะโรคใบจุดใบด่างนี่ จะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนครับจะลายจะลายนะครับเนาะจะเอ่อ จะมักให้เห็นนะครับเนาะเพราะมันเป็นราน้ำค้างนะครับเนาะ ก็มีหลายๆสาเหตุนะครับเนาะ แต่ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นใบจุดใบด่างนี่ครับ บอันตรายครับแต่ถ้าเป็นไวรัสนะครับเนาะไวรัสด่างวงแหวนนี่ ห้ามปลูกเลยครับ ไม่งั้นมันจะลุกลามนะครับเนาะเป็นด่างวงแหวนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นครับเนาะใครที่คิดอยากจะปลูกครับ ต้องเบิ่งบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงครับเนาะ ว่า มีต้นมะละกอเป็นโรคไหมนะครับเนาะ บางคนเนี่ยไปปลูกนะครับเนาะ มันจะไม่เป็นโรคเลยนะครับเนาะมันจะเป็นโรคก็ช่วงออกดอกครับ ออกดอกจะติดลูกนะครับเนาะ เป็นแน่นอนครับโรคครับจะเป็นที่ยอดนะครับเนาะ ครับที่ผมขึ้นรูปให้เบิ่งแต่ทดต้นคลิปนะครับเนาะ นั่นคือไวรัสด่างวงแหวนครับ อันนี้ก็เอาไว้บ่ได้ครับ นกไม่กินครับ ถ้าเจอลูกลูกสุกนะครับเนาะ อ่าผมจะเก็บออกครับ จะเก็บออกถ้าไม่เก็บออกไม่ได้ครับนกหลายครับนกเอี้ยงลงเทือเดียวนี่ครับแป๊บเดียวครับลูกสุกๆหมดเลยครับ พื้นที่ไหนก็ปลูกได้หมดนะครับเนาะแต่ยกเว้นพื้นที่ที่อ่ามีไวรัสด่างวงแหวน ดังดังเช่นรูปขวามือที่ผมขึ้นขึ้นรูปให้เบิ่งครับเนาะขวามือ แต่ถ้ารูป อ่าซ้ายมือนะครับเนาะ ปลูกได้ครับแบบนะครับมันเป็นแค่ไวอ่า โรคใบจุดใบด่างของราน้ำค้างครับเนาะปลูกได้ครับ จะเบิ่งดีๆนะครับเนาะระหว่าง ไวรัสด่างวงแหวนกับโรคใบจุดใบด่างเนาะมันจะต่างกันครับ ขวามือนะครับเนาะที่ผมลงคลิปต้นต้นคลิปนะครับเนาะ นั่นคือโรคไวรัสด่างวงแหวนนะครับเนาะ พาส้มสวนไปนํครับ ช่วงค่ำๆ แต่อยู่นี่บ่มีโรคนะครับเนาะไม่มีโรค ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเนาะ แต่ก็ ที่ผมขึ้นรูปให้เบิ่งกันแหละครับ ถ้าเจอภาพที่อยู่ขวามือนะครับเนาะ อย่าไปปลูกครับ แต่ถ้ารูปซ้ายมือครับ เป็นราน้ำค้างครับเนาะ โรคใบจุดใบด่างนี่ปลูกได้ครับ ครับทุกท่านเนี่ยผมยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่งโปแลนด์พาเลาะหน่อยนะครับขอบคุณครับ